ปลุกไฟในใจแฟนบอล แมตช์สุดดุเดือด ระหว่างสองทีมฟุตบอลนักเรียนที่เต็มไปด้วยความใจจดใจจ่อกำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้ง คุณคิดว่าทีมเล็กๆ จากเมืองเล็กจะสามารถล้มยักษ์ใหญ่ในสนามได้หรือไม่ นี่คือบททดสอบความฝันและความพยายามของเยาวชนไทย ในศึกฟุตบอล 7 คนที่ทุกนาทีเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอาจเปลี่ยนชีวิตเด็กเหล่านี้ไปตลอดกาลแต่ก่อน จะเจาะลึกเรามาบอกก่อนว่าเรื่องราวนี้ ไม่ใช่แค่เกมบอลธรรมดามันคือการต่อสู้เพื่ออนาคตของเด็กๆที่มาจากครอบครัวต่างๆ และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ทีมฟุตบอลนักเรียน 7 คน หรือที่เรียกว่าบอลนักเรียนขาสั้น เป็นกีฬาที่เล่นโดยนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นหรือตอนปลาย โดยมีผู้เล่นทีม และ 7 คนแทนที่จะเป็น 11 คนแบบฟุตบอล มาตรฐานนี้ทำให้เกมเร็วขึ้นท้าทายมากขึ้น และเน้นความว่องไวความคิดรวดเร็ว และการทำงานเป็นทีม ช่วยให้เด็กๆที่อาจไม่สูงใหญ่ หรือแข็งแรงเทียบเท่ากับนักฟุตบอลอาชีพ สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่คู่ชิงชัยในศึกนี้คือโรงเรียนหมอนทองวิทยาจากจังหวัดฉะเชิงเทราและโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทจากพื้นที่ภูธรทั้งคู่ ซึ่งทั้งสองทีมต่างฝ่า หาด่านอุปสรรคต่างๆ มาถึงรอบชิงชนะเลิศ ในรายการฟุตบอลแชมป์กีฬา 7 HD ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เวลา 16:15 น.ที่สนามศุภชลาศัย สนามแห่งนี้ ไม่ใช่แค่สนามบอลมันคือเวทีที่ความฝันของเด็กๆ จะถูกทดสอบด้วยการแข่งขันที่ดุเดือด ไม่มีใครยอมใครเพื่อหอบความภาคภูมิใจ กลับไปยังบ้านเกิด มาดูเส้นทางสู่จุดนี้กันหากใครคิดว่าทีมฟุตบอลนักเรียนคือการเล่นสนุกๆอย่างเดียว ลองนึกถึงความทุ่มเทที่ซ่อนอยู่หลังฉากทีมหมอนทองวิทยาจากเมืองแปดริ้ว ได้พิชิตทีมอัสสัมชัญศรีราชาจากชลบุรีมาด้วยสกอร์ 6-3 ในรอบก่อนหน้าทุกการปาสทุกการยิงเป็นผลลัพธ์จากการฝึกซ้อม ที่ไม่หยุดยั้งในขณะที่ทีมอบจังหวัดชัยนาทจากเมืองนกได้เอา ชนะโรงเรียนหัวหินวิทยาคม ด้วยคะแนน 5-3 ทำให้พวกเขาเป็นทีมแรกที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จากการแข่งขันที่ผ่านมาทีมอบจังหวัดชัยนาทต้องมาต่อกรกับทีมหมอนทองวิทยา ซึ่งเป็นคู่ชิงเดือด ในศึกบอลนักเรียน7 คนนี้ทำให้แฟนบอลที่รักทั้งสองทีมเกิดความปวดร้าวในใจเพราะทั้งคู่มีดีเด่น ด้วยกันทีมหมอนทองมีชื่อเสียงเรื่องความแข็งแกร่ง และการต่อสู้จากทีมเล็กๆ ส่วนอบจังหวัดชัยนาทเป็นรองแชมป์ปีก่อนด้วยฟอร์มที่โดดเด่น แต่ที่น่าสนใจคือคอแฟนบอลบางคนอาจรู้สึกรักพี่ที่ทีมหมอนทอง เพราะดูเหมือนจะเป็นอันเดอร์ดอกที่น่ารักในขณะที่เสียดายน้อง ที่อบจังหวัดชัยนาทเพราะเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าอันไหนจะชนะ และนี่คือจุดที่มันกลายเป็น controversy ในโลกบอลนักเรียนบางคนโต้เถียงว่าทีมจากโรงเรียนเล็กๆ ควรได้สิทธิพิเศษในการแข่งเพราะพวกเขาต้องต่อสู้กับความยากจน และทรัพยากรน้อยกว่าแต่ก็มีอีกฝ่ายที่บอกว่าทุกทีมควรแข่งกันอย่างเท่าเทียมไม่ว่าขนาดโรงเรียนจะเป็นอย่างไร คุณเห็นด้วยกับใคร แต่ก่อนจะถึงวันชิงชัยนักฟุตบอลเยาวชนทั้งสองทีมต่างบรรทุกความฝันของตัวเองมาอย่างเต็มเปี่ยมพวกเขาใช้เวลาและแรงกายในการฝึกซ้อมเก็บสะสมแต้มเพื่อเดินทางไปสู่จุดหมายที่หวังไว้โรงเรียนหมอนทองวิทยาอยู่ภายใต้การคุมทีมของครูและโค้ชอสกลเกลี้ยงประเสริฐซึ่งเป็นครูสารถีที่เหมือนกับเรือจ้างลำเดิมทุ่มเทถ่ายทอดความรู้ให้ลูกศิษย์ไม่ต่างจากอำเภออุทัยบุญเหมาะโค้ชของทีมอบจังหวัดชัยนาทที่พาทีมเป็นรองแชมป์ปี 2023 การดวลฝีเท้าของทั้งคู่ครั้งก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในปี 2023 เมื่อทีมอบจังหวัดชัยนาทเจอกับหมอนทองวิทยา ณรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติคลอง 6 ธัญบุรีแข่งครึ่งและ 25 นาทีแต่ต้องต่อเวลาพิเศษก่อนที่อบจังหวัดชัยนาทจะคว้าชัย 4-3 เข้าสู่รอบชิงโดยในปีนี้การเจอกันอีกครั้งจึงถือเป็นนัดล้างตาที่แน่นอนว่าจะเต็มไปด้วยความดุเดือดมากขึ้นและนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไปแมตช์เหล่านี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันมันคือบทเรียนชีวิตที่สอนให้เด็กๆเรียนรู้การจัดการกับความแพ้และชนะโดยเฉพาะในช่วงต่อเวลาพิเศษที่อาจเกิดขึ้นอีก อสกลผู้เป็นโค้ชและคนขับรถสองแถวสานฝันของหมอนทองวิทยาได้ให้สัมภาษณ์หลังจากพาทีมเข้าสู่รอบชิงว่ารถสองแถวคันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตเด็กๆมันขึ้นอยู่กับตัวเด็กเองว่าจะเป็นภาระหรือพาหนะนำไปสู่เป้าหมายหลังจากผ่านรอบรองชนะเลิศแล้วเขาบอกว่าเราเดินทางมาไกลเกินกว่าจะมองกลับและไม่มีคำว่าถอยหรือต่ำกว่าเดิมแม้เป็นโรงเรียนเล็กๆก็ภูมิใจที่ได้มาถึงจุดนี้ในฐานะโค้ชที่ทำทีมมากว่า 40 ปีเขาย้ำว่าประสบการณ์นี้คือความภูมิใจที่สุดแม้จะไม่พูดถึงการเป็นแชมป์แต่สิ่งสำคัญคือความปลอดภัยเพราะเขากลัวอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นระหว่างเดินทางว่าจะถึงสนามได้หรือไม่เด็กๆจะพร้อมหรือเปล่านี่คือมุมที่ทำให้หลายคนนึกถึง ในยุคที่การเดินทางของทีมนักเรียนอาจอันตรายบางคนเห็นว่าควรมีมาตรการความปลอดภัยเพิ่มเติมแต่ก็มีคนโต้เถียงว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ความรับผิดชอบคุณคิดว่าอสกลควรเปลี่ยนรถสองแถวเก่าๆหรือไม่ รถสองแถวที่ใช้ขนทีมหมอนทองวิทยาแม้จะมีอายุ 40 ปีแต่อสกล ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ทีมสำหรับวิธีสอนเด็กๆเขาบอกว่าต้องเป็นตัวอย่างที่ดีครูไม่ควรดื่มเหล้าสูบบุหรี่ และใช้การกระทำแสดงให้เห็นเช่นการตรงต่อเวลาทำให้เด็กๆชื่นชอบเขาเด็กบางคนมาจากครอบครัวที่ขาดพ่อหรือแตกแยกแต่เมื่อเจออาจารย์เขาเป็นพ่อที่พาไปสู่เป้าหมายเราเอาแก้วแตกๆมาหลอมให้เป็นเนื้อเดียวกันเขาภูมิใจและเชื่อว่าแม้ตัวเล็กแต่ถ้าลงสนามไม่มีคำว่าหยุด หรือกลัวนักบอลขาสั้นของทีมนี้เล่นเข หาขากันไม่มีที่ติมีตัวเด่นอย่างเต วรากรช่างเขียนดีหรือวิตินยาชเชิงเซาวัย 16 ปีแนวรุกเบอร์ 6 ที่ฟอร์มเด่นจนสโมสรการท่าเรือสนใจคว้าตัวและนี่คือจุดที่มันกลายเป็น controversial ในบอลเยาวชนบางคนเห็นว่าการคว้าตัวเด็กอายุน้อยนี้เป็นการพัฒนาอนาคตที่ดีแต่ก็มีมุมมองโต้เถียงว่ามันอาจดึงเด็กออกจากโรงเรียนก่อนเวลาอันควรคุณเห็นด้วยหรือไม่ ส่วนทีมอบจังหวัดชัยนาทจากเมืองนกรองแชมป์ปี 2023 มีต้นกำเนิดไม่ต่างจากหมอนทอง เป็นโรงเรียนในภูธรที่เกือบปิดแต่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาททำให้พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว หมอนทองมีรถขนฝันแต่ชัยนาทมีรถขนแชมป์ตามที่หน้าเพจอบจังหวัดชัยนาทโพสต์และเราทุกคนมีฝันพรุ่งนี้จะทำให้เป็นจริง จากหน้าเพจโรงเรียนทีมนี้เป็นสายแข็งที่ฆ่ายักษ์ย้ายมาแล้ว หลายด่านเช่นเอาชนะบันบางปะดินราชานุเคราะห์ 7-1 บันดารุณาราชบุรี 2-1 บันเทศบาลเมืองจันทบุรี 2-2-1 บันอัสสัมชัญกรุงเทพ 5-2 และบันกีฬาเทศบาล นคร 4-3 ก่อนเอาชนะบันหัวหินวิทยาคม 5-3 ในแมตช์ล่าสุดโค้ชอุทัยเป็นผู้ฝึกและมีกัปตันอย่าง พยัคฆ์ศรีพนมที่บอกว่าไม่สนใจดราม่าในโซเชียลแต่โฟกัสกับการเล่นเต็มกำลังสิ่งที่กังวลคือฝนตกเพราะครั้งก่อนชิงชัยฝนทำให้เล่นไม่ได้เต็มที่พวกเขาอยากให้ปีนี้ฝนไม่ตกเพื่อโชว์ทักษะ พยัคฆ์เด็กหนุ่มจากลาวปัจจุบันเรียนที่อบจังหวัดชัยนาทเป็นนักเตะทีมชาติลาวอายุ 16 และ 17 ปีและหวังติดทีมชาติไทย ในอนาคตพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยว ในจันทบุรีความฝันของเขาคือได้สัญชาติไทยและเล่นให้ไทยและนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไปในบอลเยาวชนบางคนเห็นว่าการมีนักเตะต่างชาติในทีมไทยเป็นการเปิดโอกาสแต่ก็มี controversy ว่ามันอาจกระทบกับโควต้าการพัฒนานักเตะไทยแท้ๆคุณคิดอย่างไร ในที่สุดความฝันของทั้งสองทีมจะไปถึงปลายฟ้าหรือไม่นับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงคงได้รู้แต่ก่อนนั้นลองคิดดู คุณจะเชียร์ทีมไหน และถ้าคุณเป็นโค้ชคุณจะเลือกความปลอดภัยก่อนหรือโฟกัสแค่ชัยชนะแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิใครเห็นด้วยกับวิธีการสอนของอสกลหรือคิดว่าอบจังหวัดชัยนาทจะพลิกสถานการณ์ได้ หรือแม้แต่เรื่อง controversial อย่างการคว้าตัวเด็กอายุน้อยเข้าสโมสรใหญ่ มันดีหรือไม่ดีรอฟังนะ